ดูเหมือนเรื่องราวจะจบแต่ก็ยังไม่จบค่ะสำหรับครูเต้ยอภิวัฒน์และก็ขนมศศิกานต์นะคะอดีตภรรยา แม้ว่าทั้งคู่ค่ะจะเลิกรากันไปแล้ว แต่ที่ผ่านมานะคะจะเห็นได้ว่าสองฝ่ายมักมีประเด็นพาดพิงกันไปมาอยู่ตลอด แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็จบกันด้วยดีค่ะ แล้วก็เดินหน้าต่อไปในฐานะพ่อและแม่ของลูกสาวน้องตั้งใจ และก็ลูกชายน้องเติมเต็มเท่านั้นจนกระทั่งล่าสุดนะคะทำเอาชาวเผือกนะคะแตกตื่นกันยกใหญ่เลยค่ะ เมื่อเพจท่านเปานะคะได้ออกมาเผยภาพผู้หญิงมีแผลที่แขน พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าดราม่าเดือดนักร้องลูกทุ่งหน้าหล่อทำร้ายร่างกายอดีตภรรยา จึงทำให้คนนะคะพุ่งเป้ามาที่ครูเต้ยอภิวัฒน์ทันที เรื่องนี้นะคะทำให้คนใกล้ชิดของมีขนมค่ะ ออกมาทยอยนะคะโพสต์เดือดอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภูผานะคะเพื่อนสนิทของมีขนมค่ะได้ออกมาโพสต์เดือดว่าทำไมต้องเป็นวันนี้ ถ้าเป็นรอบนี้หนูคงไม่เงียบแล้วนะ หนูจะพูดทุกอย่างเลย พร้อมอีโมจิร้องไห้ ก่อนจะแชร์เพจของท่านเปานะคะ หลังปล่อยภาพแขนที่คล้ายว่าเป็นแขนมีขนมนะคะ ซึ่งในภาพเนี่ยมีรอยแผลค่ะ และอีกภาพนะคะที่มีคนถืออาวุธ พร้อมแคปชั่นที่ว่าห้ามบิดเบือนความจริงนะ ไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ภูผาเพื่อนสนิทของมีขนมค่ะ ยังออกมาโพสต์ขยี้ต่อว่าตัวเปิดบอกห้าม บอกห้าม อืมนะ ขณะที่ด้านอาเท่ห์ธันเดอร์นะคะ ก็ออกมาโพสต์แชร์นะคะ เพจท่านเปาพร้อมแคปชั่น คนไม่มีชื่อไม่มีเสียงอย่างเรา save ตัวเองได้แค่การยกมือถือขึ้นมาถ่ายเพื่อเป็นหลักฐาน คงไม่มีใครบอกว่า เอ ไอ นะ ซึ่งได้โพสต์ขยี้ต่อค่ะว่าเวลาพูดอะไรออกมา พูดความจริงครับ พอคลิปออกมาจะเขินเอานะ อย่าบิดเบือนที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่เขมร แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวค่ะได้โพสต์รูปลงในสตอรี่นะคะ เป็นรูปเสื้อที่กระดุมขาด พร้อมข้อความที่ว่า มีนิทานจะเล่าให้ฟังดึงเสื้อกูเฉยนอกจากนี้นะคะ อาเบนซ์ค่ะ ยังออกมาโพสต์อีกนะคะว่า ถ้าอาเบนซ์เนี่ยมีเรื่องจะพูดวันนี้จะเป็นยังไงครับ และยังเม้นใต้โพสต์นะคะว่า หรือว่าพี่หนุ่มโหนกระแสรอบนี้เบนซ์จะไปเอง แถมยังออกมาโพสต์แชร์เพจท่านเปาค่ะ พร้อมแคปชั่นที่ว่าถ้าออกมาพูดขอทุกอย่างที่เป็นความจริงนะคะ งานนี้นะคะทำเอาหลายคนค่ะโยงไปที่ครูเต้ยนะคะ อดีตสามีของมีขนมทันที ซึ่งจากภาพนะคะทำให้คนตีความไปว่าครูเต้ยเนี่ยทำร้ายร่างกายมีขนมค่ะ และแน่นอนค่ะว่าทางด้านครูเต้ยนะคะก็ไม่รอช้าออกมาสวนกลับรัวๆนะคะ ทั้งที่เพิ่งลงรูป happy birthday ครบรอบหนึ่งเดือนน้องเติมเต็มลูกชายนะคะเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น โดยครูเต้ยนะคะได้โพสต์แชร์เพจท่านเปาพร้อมแคปชั่นแอดจะลงข่าวในทักมาถามตุ้ยก่อนก็ได้ ผมไม่ได้มีเรื่องกับแม่ของลูก เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงเลย เราเข้าไปห้ามน้องจะจกตากัน เฮ้อคนนี่เนาะและโพสต์ต่อว่าหาขั้วเอ้ย ขึ้นเครื่องบินแป๊บเดียวว่าค่อยตีแม่ของลูกเสย ซึ่งโพสต์นี้นะคะก็มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยค่ะเข้ามาแห่ใส่ใจนะคะคอมเมนต์กันเยอะมาก แต่ก็ต้องเตะตาไปกับคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ที่เข้ามาเมนว่าประเด็นหลักๆในตอนนี้เขารู้กันแล้วจ้าว่าคนที่มีเรื่องคือน้องตุ้ยสภาพไปวันเกิดลูกแต่น้องดันถือไม้เบสบอลลงไปด้วย ไม่ชอบกันก็ไม่ควรมาเจอกัน ที่สำคัญคนกลางอย่างตุ้ยต้องเตือนน้องบ้าง ถ้ารู้ว่าน้องตัวเองเนี่ยควบคุมสติไม่ได้ก็ไม่ต้องลงมาเจอ เพราะน่าจะรู้ว่าเวลามาหาลูกก็ต้องเจออาอาอยู่แล้ว เพราะเขาเนี่ยเลี้ยงลูกให้ตัวเองอยู่ และที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะก็มีอีกเม้นต์นึงค่ะที่เสริมทัพนะคะโดยเผยว่าจริงมากคนที่ไม่ควรไปคือน้องตุ้ยค่ะ รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังไปเหมือนมีแผนไว้แล้ว งานนี้นะคะทำให้ครูเต้ยค่ะเข้ามาคอมเมนต์สวนกลับทันทีค่ะว่า สภาพไผสิวางแผนไปตีคนในงานวันเกิดลูก จากนั้นไม่นานนะคะครูเต้ยค่ะก็ได้โพสต์ฟาดต่อค่ะอีกว่า ลงเยอะๆเลยฟ้องหมดครับไม่ต้องห่วงสร้างข่าวทำให้ผมเสียหาย จากโพสต์นี้นะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาจี้ให้ครูเต้ยนะคะชี้แจงว่าก็ชี้แจงจะได้รู้กันไป จะได้ไม่ต้องลงข่าวผิดๆกัน ยังไม่ชี้แจงเขาก็คิดไปต่างๆนานากัน โดยครูเต้ยนะคะก็ตอบกลับทันทีว่าผมเพิ่งลงเครื่องบินครับแป๊บตุ้ยบ่มีเน็ตงื้อก่อนที่ครูเต้ยนะคะจะโพสต์ภาพแขนของมีขนมค่ะ อดีตภรรยานะคะที่มีร่องรอยของแผลค่ะ พร้อมแคปชั่นที่ว่าลงแบบนี้เจตนาคืออะไรนะ ใครคือต้นโพสต์นอว่าตุ้ยเนี่ยตีแม่ของลูกนี่ใจร้ายจัง พร้อมคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะว่าจะเจตนาถึงผมหรือน้องผมผมไม่รู้ครับแต่เจตนาคือให้คนอื่นเข้าใจว่าตีผู้หญิงหนีไม่ใช่ละครับ เพราะเรื่องนี้ผู้ชายแมนๆมีห้ำเลยครับ กล้าทำกล้ารับอย่าให้ผู้หญิงรับหน้า และอีกข้อความนะคะที่บอกว่าเขาบ่ได้ตีกัน เขาแยกกันออกอยู่ มีสติพอครับ วันเกิดลูกมันมีไผวางแผนไปตีคนดอก แต่ก็นั่นแหละค่ะ แม้ว่าครูเต้ยนะคะจะพยายามออกมาแย้งว่าดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ ก็ยังมีชาวเน็ตค่ะเข้ามาคอมเมนต์ถล่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนบ้าอะไรไปหาลูก แต่ยกพวกไปเป็นสิทธิ์ ก็คนบ้านั่นแหละคนของคุณก็ไปทำร้ายร่างกายเขา แค่คุณเนี่ยไปด้วยถือของในมือหรือไม่ถือ มันก็เข้าข่ายร่วมกันกระทำความผิดสำเร็จแล้วนะตุ้ย จากคอมเมนต์นี้นะคะครูเต้ยค่ะก็ตอบกลับทันทีค่ะว่าไปสีคนสติเขาไปทำงาน แล้วก็มีชาวเน็ตอีกคนนึงนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าสำนึกกี่โมง ครูเต้ยนะคะก็ตอบค่ะว่า สำนึกอะไรเขาว่าผมเนี่ยตีแม่ของลูก ผมไม่ได้ทำผมต้องสำนึกหรอครับ เป็นต้นค่ะคุณผู้ชม จนกระทั่งดูเหมือนเรื่องนี้นะคะ จะกระจ่างมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อมีขนมนะคะ ออกมาโพสต์เคลียร์แบบสั้นๆว่า ไม่ได้โดนตี ไม่ได้บอกสักคำว่าโดน สิ่งที่บอกคือเข้าไปห้ามแล้วโดนลูกหลง ตั้งสติก่อนสตาร์ท ที่งานนี้นะคะภูผาเพื่อนสนิทนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่าเป็นห่วงมึงมากๆนะ take care อย่างไรก็ตามนะคะ ดูเหมือนว่าทางเพจท่านเปาค่ะจะออกมาแก้ไขแคปชั่นนะคะ จากก่อนหน้านี้ก็มีการเขียนแคปชั่นอีกแบบหนึ่งโดยบอกว่าแก้ไขเคสนี้เป็นการเข้าไปห้ามเขามีเรื่องกันไม่เกี่ยวกับผู้หญิงดราม่าเดือดนักร้องลูกทุ่งหน้าหล่อทำร้ายร่างกายอดีตภรรยา เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะต้องรอทางฝั่งของครูเต้ยแล้วก็มีขนมออกมาชี้แจงแบบชัดๆอีกทีว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นไปเป็นมายังไงนะคะ บอกเลยว่าทาง TOP DARA เนี่ยไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอน ปักหมุดรอได้เลยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย